สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องดวงดาวของชาวพฤษภนะคะ ส้มจะต้องบอกว่าตั้งแต่ในช่วงมิถุนาเนี่ยนะคะก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของเสน่ห์พารวยแล้วเพราะว่าดาวเจ้าเรือนชะตาของคุณเนี่ยคือดาวศุกร์เป็นราชาโชค และเดี๋ยวในเดือนกรกฎาเนี่ยนะคะเขาก็จะอยู่ในเรือนที่เรียกว่าเรือนพันธุ ซึ่งฉากกับเรือนชะตาคุณด้วยนะคะ ซึ่งส้มก็มองว่าเสน่ห์ ของคุณนะคะเสน่ห์พารวยคนรักพารวยอย่างเงี้ยยังอยู่เต็มที่นะคะ แล้วก็ดาวเสาร์ยังอยู่ในเรือนการงาน เพราะฉะนั้นส้มมองว่างานก็ยังเยอะอยู่ งานยังมีมารัวๆ เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องสุขภาพ นะ สุขภาพในการเดินทาง สุขภาพในการทำงานต่างๆ ยังต้องระวังอยู่นะคะ แต่ว่าในการใช้บุคลิกภาพที่ดีนะคะ ในการทำงานการเสริมเสน่ห์แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการพูด การดูแลบุคลิกภาพโดยรวมให้ดีเนี่ย บอกเลยว่าพารวยพาปัง ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูดีมากแน่ๆนะคะ และในวันนี้นะคะ ส้มก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้สนับสนุนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะ สิ่งดีๆนั้นที่ช่วยเสริมบุคลิกภาพของทุกคนนะคะ ที่ดีและอยู่ในราคาที่ย่อมเยาด้วยนะคะ นั่นก็คือครีมเปลี่ยนสีผมครูเซตนั่นเอง นะคะ ครีมเปลี่ยนสีผมครูเซตเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าหาซื้อง่ายมากนะคะ ช็อปง่ายมากนะคะ อยู่ที่เซเว่นใกล้บ้านคุณในราคา ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ คือในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการทำสีผมอะถ้าเกิดเราไม่มีเวลาการจะไปซาลอนต่างๆ ไปร้านเสริมสวยแบบนี้มันก็ไม่มีเวลาไปเนาะนะคะ แล้วก็อาจจะราคาสูงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีผมได้ง่ายๆที่บ้านด้วยตัวเองเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลย นะคะ สำหรับคนที่มีผมขาวอะไรแบบนี้เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะแลดูบุคลิกภาพไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีครีมเปลี่ยนสีผมที่ราคาย่อมเยาถูกดีติดทน นะคะ หาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะ ก็จะดีมากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทางเลือกที่ดีมากๆเลยก็คือครีมเปลี่ยนสีผมครูเซ็ตนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าติดทนมากๆนะคะ สีติดทนแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยไม่ใช่แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยถูกและดีจริงๆนะคะ แล้วก็ มีสีให้เลือกนะคะ เป็นสีดำธรรมชาตินะคะ แล้วก็สีเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ เป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลต อ่า เป็นน้ำตาลออกเข้มๆแบบธรรมชาติ มีให้เลือกสองสีด้วยกัน เพราะฉะนั้นสีมันก็จะออกมาแลดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็สวย แล้วก็ติดทนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบต้องการประหยัดอ่ะ คือพอเวลาแบบว่าโคนขึ้นขาวมาหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะแต้มได้เลย เพราะฉะนั้นจะใช้ได้หลายรอบมากสำหรับหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่อง ยี่สิบเก้าบาทเนี่ย ถ้าเติมแค่โคนอ่ะ เออ รอบแรกอาจจะแบบว่าเยอะหน่อยเนาะ เออ ยอมเยอะหน่อยนะคะ รอบที่สองก็เติมแค่โคน เก็บไว้ใช้ได้นานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบเก้า บาทกำเงินไปช็อปที่เซเว่น เป็นครีมเปลี่ยนสีผมที่ราคาถูกที่สุดแล้วนะ ถูกและดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมีตังเหลือ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ มีตังเหลือไปซื้อ Smoky Slurpee อีกนะคะ เป็นครีมที่อยู่ในเซเว่นเลยง่ายๆ ซื้อง่ายๆใกล้บ้านคุณก็แนะนำไว้เลย สำหรับผู้สนับสนุนคลิปนะคะ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ สำหรับครีมเปลี่ยนสีผมครูเซ็ตนะคะ สำหรับ ชาวพฤษภนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ที่ในเรื่องของ ไพ่กันบ้างนะคะ มาต่อกันในเรื่องของไพ่นะคะ ในเรื่องงานนะคะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ ขึ้นไพ่ใบแรกคือ King of Swords หัวกลับ ในเรื่องของความแบบตั้งใจอะที่จะอยากจะประสบความสำเร็จในงานนะมันเต็มที่อยู่แล้ว ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจอะส้มจะบอกว่าตั้งใจเต็มที่ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆด้วย แต่ว่าระวังความเครียด บางทีเราอาจจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่อะนะ ที่แบบกดดันเราก็มี แต่เขาก็คืออยากให้เราแบบเก่งอะเออ กดดันในเรื่องงานเราอะแต่ว่าก็อาจจะทำให้เราเครียดได้ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่า มันมีในเรื่องของการตอบแทนในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานที่สมเหตุสมผล สมน้ำสมเนื้ออยู่นะ นะคะ เงินดี เงินดีงานดีผู้อุปถัมภ์ดี นะคะ เนี่ยเสน่ห์พารวยจริงๆ นำพาผู้อุปถัมภ์เข้ามา เพราะคุณเองเป็นคนน่ารัก เป็นคนอ่อนโยนนะคะ ก็เลยทำให้ผู้ใหญ่อยากจะมาให้งานให้โอกาส งานที่เกี่ยวข้องนะคะ กับในเรื่องของการเงินการธนาคารการเกษตรเนี่ยได้หมดเลย การเลี้ยงสัตว์ อสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ไพ่สองถ้วยเห็นไหมคะ การร่วมงานของผู้คนต่างๆ สามารถทำได้ดีเช่นเดียวกัน งานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำการให้บริการต่างๆ สามารถทำได้ดีมากๆเลยนะคะ บางคนได้เจอ เขาเรียกว่าได้เจอหุ้นส่วนที่ดีหรือทำงานร่วมกันกับคนรักคู่ครอง เปิดธุรกิจใหม่ด้วยกันร่วมกันก็สามารถทำได้ดีมากๆนะคะนะ เดทนะคะส้มมองว่าชาวพฤษภอะสู้ชีวิตสำหรับไพ่ใบเนี้ยนะคะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศดีมากใครทำงานเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะคะอาจจะต้องระวังสุขภาพดูแลสุขภาพสักหน่อยนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานดีมาก นะคะก็ขอให้ทำงานแบบดูแลสุขภาพด้วยอย่างที่บอกไปเลยชาวพฤษภนะงานมารัวๆแต่ว่าต้องดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะนะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศดีค่ะการเดินทางไปต่างประเทศนู่นนั่นนี่ มีโอกาสในเรื่องการเรียนการทำงานที่ดีมากๆนะคะ เก้าถ้วย โชคลาภ นะคะแล้วก็ในเรื่องของคำพูดพารวย นะคุณจะได้รับให้เป็นบุคคลสำคัญนะ บุคคลสำคัญในงานต่างๆนะในองค์กรของคุณในการที่ใช้เสียงเอ่อในการประชาสัมพันธ์นะคะในการเป็นผู้นำในการประชุมอะไรประมาณนี้ นะจะได้รับให้เกียรติให้เป็นผู้นำเพราะว่าคุณเป็นคนที่ในช่วงนี้คือพูดจาดี present ดีนะคะน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นคำพูดพารวยด้วยดาวพุธอยู่ใน เรือนชะตาที่ดีด้วยนะคะแล้วก็ขึ้นมาเลยในใบนี้นะดีมากๆเลยนะคะงานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำดีมากนะคะขึ้นไพ่ถ้วยหลายใบงานที่เกี่ยวกับความสวยความงามและศิลปะโดดเด่นมากๆนะคะ Queen of Cups นะคะ ผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะส้มบอกเลยว่าดีมากๆกับคุณนะส่งเสริมคุณในเรื่องงานจริงๆมากๆเลยนะคะแล้วก็เอ็นดูรักใคร่คุณ คุณ คุณยิ่งทำตัวอ่อนโยนแล้วน่ารักอะ งานยิ่งมารัวๆเลยบอกเลยนะคะในเรื่องของเงินกันบ้าง การเงินนะคะของชาวพฤษภนะคะก็ในช่วงต้นเดือนคุณแบบ ค่อนข้างที่จะ แบบมัธยัสถ์มากๆอะในเรื่องเงินอะคือ คือเก็บเงินแบบเก็บมากๆเลย <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะใช้เงินมาเยอะนะคะเก็บมากๆเลยแต่ว่าให้ระมัดระวังชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะ ที่อาจจะมีเกณฑ์ที่จะแบบโกงเงินคุณได้อันนี้เรื่องเงินยังต้องระวังอยู่เนาะนะคะแล้วก็ มีคนที่จะส่งเสริมคุณในเรื่องเงินก็คือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะเรื่องเงินมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินกับเรื่องสุขภาพของตัวคุณเองหรือสุขภาพของคนรอบข้างด้วยนะคะอันนี้ให้ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีเนาะบางคนมีเกณฑ์เดินทางไกลหรือไปต่างประเทศก็อาจจะใช้เงินเยอะตรงนี้ด้วยนะคะอืม ซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยการเดินทางนะ แล้วก็มีเงินเข้ามาอีกมีเกณฑ์ให้ใช้จ่ายเล็กน้อยแล้วก็มีเกณฑ์ที่มีเงินเข้ามาอีกจากเรื่องของโชคลาภ นะมีเกณฑ์ที่จะมีเงินในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของ การที่มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ให้คำปรึกษาใครติดขัดเรื่องเงินอย่างไร ส้มบอกเลยว่ามีทางออกแน่นอน นะคะ มีทางออกแน่นอน ปรับบุคลิกภาพให้ดีพูดดีต่างๆนะคะ มันช่วยทำให้คุณมีคนเอ็นดูรักใคร่นะคะ อุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปได้ ในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพของ ชาวพฤษภอย่างที่บอกไปนะ ให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ แล้วก็ เรื่องของเข่าขาหลังไหล่ เรื่องกระดูกนะคะ อากาศเปลี่ยน ห้าเหรียญ ภูมิแพ้ ภูมิแพ้ แพ้อากาศ เนี่ยฝนกำลังมานะคะ แล้วก็พวกไซนัส อะไรประมาณนี้นะคะ อากาศหนาวเป็นไข้แบบนี้มากับ การเปลี่ยนแปลงของฤดูนะคะ ห้าถ้วย สิ่งที่ต้องระวังก็คือสภาพจิตใจ ความคิดความเครียดนะ ให้ปล่อยวางให้ได้นะ นะคะ โรคซึมเศร้า ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นต้องพบแพทย์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องน้ำ คือการขับรถขับราอะไรต่างๆ การเดินทางโดยทางเรืออาจจะต้องระมัดระวัง นะคะ ในเรื่องการเดินทางที่เกี่ยวกับน้ำนะ โชคลาภมาจากไหน อ่า โชคลาภรู้แล้วแหละว่ามีเนาะ <laughs> มีมาตั้งแต่ไพ่หลักแล้วนะคะ โชคลาภมาจาก Three of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือผู้ชาย ร่างใหญ่ๆ ผิวสองสีถึงคล้ำ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณ และการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทางออนไลน์ดีมากๆ และอีกใบหนึ่งนะคะ ในเรื่องของพลังงานโชคลาภนะคะ มาจาก The Tower นะคะ มาจากอาจจะเป็นตัวเลขนะคะ ที่เกี่ยวกับในเรื่องของรถนะคะ รถที่อาจจะเคยแบบเฉี่ยวชนอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่ามี สถานที่ที่มีการเผาไหม้ เกี่ยวกับเรื่องของฟืนไฟในช่วงนี้ก็ได้จะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับประมาณนี้นะคะ หรือทะเบียนรถที่อาจจะเคยมีการเฉี่ยวหรือมีเรื่องฟืนไฟอะไรแบบนี้ก็ได้นะนะคะ แล้วก็สำหรับเลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคของ ชาวพฤษภนะคะได้ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะคะ ศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วมีไพ่นี่ด้วย Wheel of Fortune ส้มมองว่าหลายคนอาจจะมี โชคดีโชคลาภมาจากเลขที่บ้านเก่า หรือเลขที่บ้านที่มีทรัพย์สมบัติก็ได้นะคะ Wheel of Fortune คือไพ่กงล้อมหาสมบัตินะ นะคะ ศูนย์ หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ด หรือ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ มาดูไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ แนะนำอะไรนะคะกับ ชาวพฤษภบ้างในเรื่องของพลังงานในเชิงบวก guideline ต่างๆนะคะ แนะนำแผนที่ชีวิตนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคม ไมดาสตานะคะ เพราะฉะนั้นดาวไมดาสอะคือดาวแห่งความโชคดีถ้าเกิดว่าใครดูคลิปส้มมาโดยตลอดนะคะไพ่เซตนี้ดาวไมดาสคือดาวแห่งความโชคดีมากๆ คือหมายถึงว่าโอกาสความโชคดีอะเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้ว แค่เอื้อมมือ เพราะฉะนั้นคว้ามันไว้ให้ได้ พร้อมสำหรับทุกโอกาสเตรียมตัวให้พร้อมนะ เตรียมตัวให้พร้อม ทั้งในเรื่องความสามารถบุคลิกภาพต่างๆ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสดีๆ จึ้งๆปังๆ ที่จะเข้ามาหาคุณแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ Angel of Wisdom นะคะ การใฝ่หาความรู้นะ นางฟ้าแห่งความฉลาดรอบรู้และภูมิปัญญาต่างๆนะคะ มองว่าการที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เรียนรู้อยู่เสมอ ทั้งในเรื่องของทางโลกและทางจิตวิญญาณนะคะ ส้มมองว่าเหมาะมากๆนะคะ ที่ชาวพฤษภจะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ การพัฒนาตัวเองจะทำให้เราสามารถที่จะรักษาโอกาสดีๆไว้ได้นะคะ ดีมากๆนะ ทำให้เราประสบความสำเร็จได้เนาะนะคะ ไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะ การพัฒนาตัวเอง Miracles of Mistakes นะคะ ส้มมองว่าจากความล้มเหลวอะ จากความล้มเหลวอะ คุณจะไม่ทำมันซ้ำ และคุณก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างมหัศจรรย์เกินกว่าที่คุณคาดคิดนะคะ คนที่เคยประสบความสำเร็จเขาก็เคยล้มเหลวกันแหละ แต่ว่าเขาไม่ทำซ้ำ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปล้มเหลวซ้ำๆ ไม่จำเป็นทุกอย่างเราสามารถกำหนดการกระทำกำหนดได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่มีใครทั้งนั้น ไม่มีพลังงานอะไรใดๆที่สามารถที่จะมากำหนดแทนเราได้ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าการที่คุณนะคะพัฒนาตัวเองไม่ไปทำสิ่งที่มันไม่ดีซ้ำๆเดิมๆ พัฒนาตัวเองใหม่ปรับปรุงใหม่ จะทำให้คุณเจอกับความสำเร็จในชีวิตที่มันดีมากๆนะคะ ดีกว่าที่คุณคาดคิดเอาไว้เลยนะคะ ขอบคุณชาวพฤษภนะคะ ขอให้ชาวพฤษภมีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ